สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขานะคะ จะมานำเสนอเมนู เนื้อแดดเดียวนะคะ วันนี้ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เป็นเนื้อติดมันนะคะ ที่แม่อ้อยซื้อมา 1 กิโลนะคะนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็มาหั่นนะคะ ใครชอบชิ้นแบบไหนก็หั่นได้ตามสบายนะคะ แต่ของแม่อ้อยหั่นแบบนี้ เดี๋ยวมาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ อ้อยใส่นี้เข้าไปก่อน ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ แม่อ้อยใช้เนื้อ 1 กิโลนะคะวันนี้ แล้วก็พริกไทยนี่นะคะพริกไทยเม็ดแม่อ้อยเอาไปโขลกแล้ว2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ให้เขาหอมๆ แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรสนะคะ 2 ช้อน แล้วแม่อ้อยใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ไปแค่นี้นะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็นวดเขาเลยค่ะ ทำเนื้อแดดเดียวให้อร่อยนี่ต้องหมักข้ามคืนนะคะ เขาถึงจะเข้าเนื้อดี ในเวลาที่เราใส่พริกไทยลงไปนะคะ เวลาทอดออกมาเนี่ย มีเม็ดพริกไทยเกาะติดที่เนื้อเนี่ย แล้วเขาจะอร่อยมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอนำไปหมักไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรานำไปตากกันนะคะ นี้หลังจากที่เรา หมักกันไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ นำเนื้อแดดเดียวของเรานะคะ มาตากกันเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็นำไปตากกันเลยนะคะ วันนี้แดดเปรี้ยงมากเลยค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาทอดกันนะคะ นี้เราใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะค่อยใช้น้ำมันเก่านะคะ รอบที่2นะคะ แล้วเราก็จะทิ้งนะคะ เห็นไหมคะ เม็ดพริกไทยเกาะอยู่ น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวใบมะกรูดแม่อ้อยขอใส่ที่หลังนะคะ ให้เนื้อเขาสุกไปครึ่งทางก่อนนะคะ เนื้อติดมันเนี่ยมันน่ากินจริงเลยค่ะ ทีนี้เนื้อเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ หอมหอมน่ากินมากเลย นี่นะคะ ใบมะกรูดแม่อ้อยก็ใช้10 ใบ ใบมะกรูดนี้เราก็กินได้เลยนะคะเนี่ย มีประโยชน์ด้วย โอเค ทีนี้เราตักให้พักสะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย น่ากินไหมคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะคะ ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ